สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแบ่งปันสูตรขนมชั้นดอกไม้ ใช้สีจากดอกอัญชันทำค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่าย อร่อยลงตัวมากนะคะ ตัวแป้งเหนียวนุ่มหนึบข้ามวัน จะทำกินหรือทำขายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาต้มในส่วนของน้ำอัญชันก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ใบเตยมัดค่ะ ใส่ลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็ใส่เป็นดอกอัญชัน ในวันนี้เราใช้เป็นดอกอัญชันสดนะ ใครจะใช้เป็นดอกอัญชันแห้งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ใช้เป็นไฟแรงนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำดอกอัญชันมาจนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ในส่วนของน้ำอัญชันก็ออกมาดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็นำไปกรองผ่านกระชอนตาถี่หนึ่งรอบ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการชั่งเอาน้ำดอกอัญชันให้ได้ 30 กรัม พอชั่งน้ำหนักน้ำดอกอัญชันได้ตามต้องการแล้ว เราก็จะมาเปลี่ยนสีดอกอัญชันให้เป็นสีม่วง โดยการใช้น้ำส้มสายชูค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำมะนาวได้ค่ะ ในส่วนของเราไม่มีน้ำมะนาวนะคะ ก็เลยใช้เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ ในส่วนของสีอัญชันก็ยังอ่อนอยู่นะ เราก็จะมาเพิ่มสีผสมอาหารลงไปด้วยค่ะ ก็ใช้เป็นสีม่วงนะ ใครที่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เอาตามความชอบเลยนะ ในส่วนของเราก็จะเอาสีเข้มขึ้นมาค่ะ ในส่วนของสีผสมอาหารก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนผสมของตัวแป้งกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะผสมส่วนที่เป็นของแห้งก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะคนผสมให้เข้ากันดี พอส่วนผสมเข้ากันดี เราก็จะใส่หัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องนะคะ ก็จะมีความเข้มข้น เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อตัดความเข้มข้นของน้ำกะทิค่ะ สำหรับท่านไหนที่ไม่มีกะทิกล่องนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกะทิคั้นสดได้นะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะคนผสมให้เข้ากันดี พอเราคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี เราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบค่ะ การที่กรองแป้งด้วยกระชอนตาถี่แบบนี้ ก็จะช่วยทำให้เนื้อแป้งของเรามีความเนียนมากขึ้นค่ะ กรองแป้งเสร็จเราก็จะนำแป้งมาแบ่งให้ได้สองส่วนเท่าๆกันค่ะ พอแบ่งแป้งได้สองส่วนเท่ากันแล้ว เราก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไปด้วยค่ะ ก็ใส่ 1-2 หยดนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำดอกอัญชันที่เราต้มเสร็จเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปผสมค่ะ ในวันนี้เราจะทำสองสีนะ ก็คือสีม่วงกับสีขาวค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอคนผสมเข้ากันดี เราก็จะไปเตรียมในส่วนของตัวพิมพ์กันค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นพิมพ์ดอกไม้นะคะ ขนาดก็ 5 เซนค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมันทาบางๆที่พิมพ์ด้วยค่ะ เพื่อกันตัวแป้งติดพิมพ์นะ เวลาที่แกะจะได้แกะลอกออกง่ายค่ะ พอทาน้ำมันจนครบทุกชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลานึ่งพิมพ์ให้ร้อนอยู่ที่ 3 นาทีนะคะ การที่เรานึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อนหยอดตัวแป้งก็จะทำให้ตัวแป้งของเราไม่ติดพิมพ์ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งพิมพ์ครบเวลาแล้วนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราใช้ไฟแรงนะ เราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งสีขาวหยอดลงไปในชั้นแรกค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดแป้งทุกครั้งแนะนำให้คนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เผื่อตัวแป้งจะตกตะกอนค่ะ ส่วนในขั้นตอนการหยอดแป้งชั้นแรกนะคะ เราจะหยอดลงไปไม่เยอะนะ ก็ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเพื่อเป็นเกสรดอกไม้ ถ้าใครไม่ชอบหรือว่าไม่ต้องการสีขาวก็สามารถใช้เป็นสีอื่นได้นะ พอเราหยอดแป้งลงไปครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะปรับมาใช้ไฟแรง จากนั้นก็นึ่ง 2 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดแป้งชั้นแรกครบเวลาแล้วนะคะ ลักษณะแป้งของเราก็สุกใสเงาดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งชั้นที่ 1 นะคะ เราใช้เป็นสีม่วง ก็คนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดแป้งลงไป แนะนำให้ปรับมาใช้ไฟอ่อนก่อนค่ะ ความร้อนจะได้ไม่โดนมือและแขน พอปรับไฟลงเสร็จนะคะ เราก็จะหยอดแป้งลงไป ในแต่ละชั้นนะคะ เราใช้ช้อนตวงในการหยอดนะ ก็ใช้1ส่วน2ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีช้อนตวงแบบนี้นะคะ ก็สามารถกะเอาได้นะ แต่ชั้นขนมของเราจะไม่เท่ากันนะคะ พอหยอดแป้งครบทุกชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรับมาใช้ไฟแรง แล้วก็นึ่งต่อ 3 นาที ตอนนี้เราก็ได้นึ่งแป้งชั้นที่ 1 ครบเวลาแล้วนะคะ แป้งของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ก็จะมีลักษณะที่ใสเงาแบบนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะหยอดแป้งชั้นที่ 2 ต่อลงไปเลยค่ะ ก็ให้เราคนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะ จากนั้นก็ปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนก่อนค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้ถ้าเราใช้ไฟแรง ความร้อนจะได้ไม่โดนมือและแขนของเราค่ะ พอหยอดแป้งชั้นที่ 2 ครบทุกชิ้นเราก็จะปิดฝาซึ้ง จากนั้นก็ปรับมาใช้ไฟแรง แล้วก็นึ่งต่อ 4 นาที ตอนนี้เราก็ได้นึ่งแป้งชั้นที่ 2 ครบเวลาแล้วนะคะ ตัวแป้งก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะหยอดแป้งชั้นที่ 3 ลงไป ก็ให้เราคนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะ เสร็จแล้วก็ปรับใช้ไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็หยอดแป้งลงไป เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะหยอดแป้งของเราไปจนกว่าจะหมดนะคะ ในขั้นตอนการหยอดแป้งก็ให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ หยอดสลับไปมาจนกว่าแป้งของเราจะหมดนะ ส่วนในขั้นตอนการนึ่งแป้งให้เราเพิ่มเวลาขึ้นชั้นละ 1 นาทีนะคะ เช่นตอนนี้นะคะ เรานึ่งแป้งชั้นที่ 3 เราจะใช้เวลานึ่ง 5 นาที ชั้นที่ 4 เราจะใช้เวลา 6 นาที ชั้นที่ 5 นะคะ เราจะใช้เวลา 7 นาทีค่ะ ก็เพิ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งของเราจะหมดนะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งแป้งชั้นสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ แป้งของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นก็จะปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้คลายร้อน เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกจากพิมพ์ค่ะ ตอนนี้ขนมชั้นดอกไม้ของเราก็คลายร้อนดีแล้วค่ะ ก็แกะออกจากพิมพ์ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะแกะให้ดูนะ ก็ให้เราใช้มือนะคะ ดันทั้งสองข้างแบบนี้ออกจากกันค่ะ ก็หลุดลอกออกง่ายมากเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกเนื้อแป้งให้ดูกันนะ เนื้อแป้งของเราก็ฉีกง่ายมากเลยค่ะ ส่วนตัวแป้งก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบมากเลยนะคะ ส่วนรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดี สำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบค่ะ ส่วนวิธีเก็บรักษานะคะสำหรับท่านไหนที่ทำแล้วทานไม่หมด ก็เก็บใส่กล่องภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ก็จะเก็บไว้ได้ 1 สัปดาห์ พอจะนำออกมาทานก็ให้เรานำมาอุ่นก่อนนะคะ โอเคนะ ในวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ